ทรงผมแบบเนี้ยนะ จะเซตให้สวยได้ยังไงภายใน 1 นาที มาดูกันทรงผมสั้นๆ เนิร์ดๆแบบนี้เนี่ยแหละพอเซตแล้วยังหล่อยังเท่ smart เนียบเลยทีเดียว พูดเวอร์ไปหรือเปล่าเนี่ย มาดูกันดีกว่าว่าจะทำยังไงมา เริ่มแรกก็ไดร์กันก่อนเลย ไดร์ข้างหน้าขึ้นอย่างเดียวเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก ด้านหลังไม่เป็นไรเพราะว่าสั้นอยู่แล้วนั่นเอง ผมใช้ pomade เป็นเนื้อ oil base oil base ทำไมต้องเป็น oil base ก็เพราะว่าถ้าเป็นเจลหรือว่าเป็นแว็กเอาง่ายๆก่อนเลย ถ้าเป็นเนื้อ water base จะให้ลุคแบบเฟี้ยวๆ bad bad ตั้งๆ เป็นเส้นๆ ชัดเจน แต่ถ้าเป็น oil base ก็จะมีความเนี้ยบแน่นหนึบ แล้วถ้าเป็นเนื้อแว็กล่ะ ถ้าแว็กก็จะมีความด้านๆ clean ๆอาจจะเก็บทรงได้ไม่ค่อยอยู่ในกรณีที่ผมสั้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้วจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ผมเลือกใช้เป็น oil base จะเหมาะสมกับลักษณะความยาวเส้นผมแบบนี้มากที่สุด แต่สุดท้ายนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนว่าอยากจะเนรมิตให้มันเป็นแบบไหน เพราะวันนี้ที่ผมเลือกใช้เป็น oil base นั้น ผมต้องการให้ทรงผมอยู่ทรง ไม่ดีดไม่เด้งออกตลอดวัน อยากให้ทรงผมอยู่ทรงยาวนาน ไม่ได้ต้องการให้เป็นเส้นๆ ตั้งๆ เซอร์ๆขยี้ใจ หรือว่าออกแนว bad bad หรือเป็นทรงที่ดูมีความเป็นวัยรุ่น วันนี้ต้องการความหล่อเนี้ยบความสุขุมอยู่ทรงยาวนาน จึงไม่ได้ใช้เป็นเนื้อแว็กหรือเนื้อครีม เพราะว่าระหว่างวันจะทำให้เส้นผมนั้นดีดออกหรือว่าแยกออกจากกัน ในกรณีที่เป็นผมสั้นแบบนี้ เนื้อแว็กก็ยังไม่เหมาะสมเท่าไหร่